จ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่น้องฟ้าสิพามาเบิ่งสิเอิ้นว่าสวนก็บ่แม่นเนาะอันอยู่ในบ้านหมู่บ้านของแม่น้องฟ้านี่ล่ะเพิ่นก็สิเป็นเกษตรพอเพียง เพิ่นก็สิปลูกไว้เฉพาะกินของเพิ่นเนาะจ้ะบักเงาะเพิ่นเบิ่งดกดกพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องฟ้าก็สิมาถามสูตรของเพิ่นคือกันนำกันกับพี่น้องล่ะมื้อนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งดกแฮงแท้มันเป็นน้ำพันธุ์หรือจั่งใดกันชัดๆเลยพี่น้องเอ้ยซึมาดกแฮงแท้ดกแบบบ่โลนอีกต่างหาก เพิ่นบ่ได้ไอ้ปลูกขายเนาะจ้ะเพิ่นสิปลูกแต่พอกินของเพิ่นเพิ่นปลูกไว้รอบๆบ้านของเพิ่นเนาะแต่ว่าบ้าน บ้านขอบสาเพิ่นเนาะฝั่งนั้นก็มีบักม่วงฝั่งนี้ก็มีต้นบักเงาะบ่รู้ว่าในสาเพิ่นนี่ปล่อยปลาบ่เดี๋ยวจั่งสิสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะแม่น้องฟ้าแต่ก่อนก็เคยปลูกบักเงาะไว้อยู่ต้นหนึ่งแม่น้องฟ้าบ่ได้มีที่หลายคือเพิ่นเนาะปลูกไว้ประมาณสองสามปีเพิ่นก็เป็นหน่วยสองสามปีแรกน่ะเป็นหน่วยดีดีบัดทีนี้แม่น้องฟ้าถมที่ถมที่ขึ้นอีกหันไปถมถูกต้นอันเงาเงาของบักเงาะบัดบักเงาะแม่น้องฟ้าก็บ่เป็นหน่วยเลยแม่บ่ไอ้แม่น้องฟ้าก็ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นนำเราถม ถมไอ้ดินในเหง้ามันหรือเปล่า มันถึงเฮ็ดให้มันบ่บ่เป็นหน่วย แต่ว่าของเพิ่นนี่โอ้ยเพิ่นใช้สปริงเกอร์นำมาเศรษฐกิจพอเพียงก็คงสิใช้กันได้กับยุคนี้เนาะจ้ะเราบ่ได้ขายแต่ว่าเราก็ปลูกไว้ถ้ากินสองต้นสามต้นในเรือนเราเราก็บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะเดี๋ยวแม่น้องฟ้าก็สิใช้สูตรนำเพิ่นคือกันนั่นล่ะดกดกเด้อพี่น้องจ๋าดกอีหลีอีหลอเห็นสปริงเกอร์เพิ่นอยู่สงสัยเพิ่นสิใช้สูตร เพิ่นสิใช้สูตรเปิดน้ำใส่แน่ๆเลย เดี๋ยวเฮาก็สิพาไปพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยเนาะจ้ะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดสวัสดีจ้า
เออ
ไอ้มื้อนี้แม่น้องฟ้าสิพามาเบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นเนาะเฮ็ดจั่งใดก็อันบักม่วงเอ้ยบักเงาะเพิ่นนี่คือดกแฮงแท้
ก็ให้น้ำสม่ำเสมอนี่ล่ะ
ให้น้ำนี่คืออันสปริงเกอร์เพิ่นเนาะ
เออ
อู้สปริงเกอร์เพิ่นก็เปิด เปิดเข้าใกล้กล้องเข้าใกล้บ่ได้นะตอนนี้
เออโอ้ยโอ้ยอืม
เมื่อกี้อันสปริงเกอร์นี่อันน้ำเพิ่นเปิดใส่อันจักมื้อเกาะจั่งเปิดเทื่อหนึ่ง
มื้อเว้นมื้อช่วงนี้อากาศมันร้อน
มื้อเว้นมื้อ
แม่นมื้อเว้นมื้อ
อากาศร้อน
เพราะว่าอั่นอากาศมันร้อนนี่ มันแล้งแรงก็ต้องให้น้ำสม่ำเสมอ
โอ้ให้น้ำสม่ำเสมอเนาะ
เออ
อันจักปลูกจักปีละอ้ายมันจั่งได้เป็นหน่วยนี่
สามปี
สามปีก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วเนาะ
เริ่มเออเริ่มเป็นหน่วยได้สามปี
ทยอยทยอย
อันบักเงาะเพิ่นนี่มันมันเป็นพันธุ์ใดเนาะอ้าย
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียนเนาะ
แม่นเงาะโรงเรียน
อันมันคือดกแฮงเหรอมันเป็นน้ำพันธุ์มันอยู่บ่
พันธุ์เป็นน้ำพันธุ์คือกัน
เป็นน้ำพันธุ์มันเนาะ
แม่น
ปุ๋ยสูตรสูตรเสมอ อันเฮาให้ ช่วงใดของอันตอนที่มันเป็นเป็นดอกบ่
ทุกทุกวันที่ของเดือนที่เราใส่
บ่
แม่น
อันขอเบิ่งปุ๋ยเพิ่นได้บ่ปุ๋ยปุ๋ยอันตัวนี้นี่
เป็นปุ๋ยอัน
ปุ๋ยเกล็ดบ่
อืมปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยอันเสมอ
เอามาเบิ่งปุ๋ยเพิ่นเนาะบัดเนาะแกะใส่กระปุกไว้บ่
อืม อืมแกะใส่กระปุก
อ๋อตัวนี้นี่บ่
อืมแม่น
บัดนี้เวลาเฮาเฮ็ดเฮา เฮาสิ
ฉีด
ฉีดช่วงใด
ฉีดช่วงเช้า
ฉีดช่วงเช้า
อืม ช่วงเช้า
อืม
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
ก่อนแดดออกหกโมงเช้านะ
ก่อนแดดออก หกโมงเช้า
แม่น
บัดนี้เฮาสิฉีด
สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรบาดเฮาสิฉีดช่วงมันเป็นดอกส่ำใด
แม่น ช่วงมัน ดอกจูม ดอกจูมดอกบานแม่น
กำลังเป็นดอกได้ เป็นดอกเป็นดอกได้ประมาณจักอาทิตย์
มัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ อาทิตย์หนึ่ง
เป็นดอกได้อาทิตย์หนึ่งเราก็เริ่มฉีดปุ๋ยตัวนี้เลยเนาะ
มันออกดอกมาเออมันบาน แม่นเริ่มฉีดเลย
สูตรของมันนี่คือปุ๋ยเกล็ด
แม่น
ปุ๋ยเกล็ด สูตร
ปุ๋ยทางใบ
สูตร สูตรสิบห้าบ่
แม่นสูตรเสมอ
สูตรเสมอคือสิบห้าสิบห้าสิบห้าเนาะ เพิ่นเอิ้นปุ๋ยเกล็ดทางใบเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดสปริงเกอร์น้ำใส่อยู่ กล้องก็บ่กล้าเข้าใกล้เพิ่น เปิดใส่ทุกต้นเลยบ่อ้าย
แม่นทุกต้นเลย
เปิดใส่ทุกต้นเลยเนาะ บาดนี้อั่นจักมื้อเรามาเปิดใส่เทื่อหนึ่ง
เพราะ เดี๋ยวนี้มันแดดแห้งมันร้อนแห้งให้มือเวียนมือเลย อากาศมันร้อน
อากาศร้อนให้มื้อเว้นมื้อเลยเนาะ
ให้มือเวียนมือ เออ มือเวียนมือ
อัน หมากอิหยังเจ้าหน่วยน้อยๆน่ะ
ฮะ
หน่วยใดมันเป็นดกบ่ อันนี้ก็เป็นบักบักส้มจี๊ดเพิ่นเนาะนี่เนาะ อันมันมันมันรสชาติคือกับบักเขียวหวานเฮาอยู่บ่
โอ้ มันเป็นบักหน้า
บ้าส้มมันเห็นบักนาวว่าซั่นแต่ว่าหากสีสันสวยงามแฮง เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเพิ่นไปเบิ่งสวนบักไฟเพิ่นเนาะ อันอ้ายสิให้อันให้ข้อมูลเฮาอยู่บ่ว่าบักไฟเพิ่นก็กระดกนี่สิพาเขาไปเบิ่งบ่มื้อหน้า
ไปอยู่
ไปอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อหน้าก็สิพาเขาไปเบิ่งอีก แม่น้องฟ้าก็คือสิสรุปให้ พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งเนาะว่าอ้ายเพิ่นว่า คันเวลาเฮาจะฉีดปุ๋ยเกล็ดที่เพิ่นเอามาโชว์ให้เฮาเบิ่งก็คือเป็นปุ๋ยเกล็ด ให้อาหารทางใบเนาะคือสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าสูตรเสมอเพิ่นว่าให้ฉีดช่วงเช้าที่บ่ทันเห็นแสงแดด แล้วก็ฉีดทุกเดือน แล้วก็ช่วงที่ฉีดนี่ก็คือมันเริ่มเป็น เป็นดอกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มฉีดแล้วเพิ่นว่าพอมันจับหน่วยเราก็เซาฉีดเพิ่นว่าเนาะแล้วก็สปริงเกอร์ของเพิ่นนี่เนาะเพิ่นว่าช่วงนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ให้น้ำสม่ำเสมอก็คือมันร้อนแรงเพิ่นให้มื้อเว้นมื้อเพิ่นว่าให้ให้ความชุ่มชื้นกับมันพอมันก็จะทำให้มันดกได้เพิ่นว่าเนาะคือสูตรของอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นก็ใจดีใจดีมาบอกแต่ว่าเพิ่นบ่มักกล้องคือแม่น้องฟ้าปานใดเนาะแต่ว่าคันถามสูตรเพิ่นอยากรู้สูตรใดจากเพิ่นเพิ่นก็บอกเบิดซุอย่างหั้นล่ะจ้ะคันพี่น้องสิถามผ่านแม่น้องฟ้าแม่น้องฟ้าก็สามารถที่สิไปถามข้อมูลนำเพิ่นมาให้พี่น้องได้เนาะจ้าขอบคุณอ้ายอ้ายเพิ่นหลายๆที่เพิ่นให้ความรู้กับเราเนาะแม่น้องฟ้าก็สิเอาสูตรของเพิ่นไปอยู่ดอกเดี๋ยวแม่น้องฟ้าถมที่แล้วแม่น้องฟ้าก็สิปลูกคือเพิ่นนี่ล่ะใส่สปริงเกอร์คือเพิ่นนี่ล่ะจ้าพี่น้องเขามาเบิ่งช่องแม่น้องฟ้าแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่น้องฟ้าในเด้อจ้า